ค่ะอยู่กับเจ้ย จำปาดงนะคะ
ทีนู้นมันต้องหายไปไหนมา
ได้เวลาเข้าครัว
ไม่ใช่ มาเมื่อกี้เหมือนกัน
มา
มาเก็บ
โอ้ไปเก็บผักบุ้ง
นี่ผักบุ้งอยู่นั่นน่ะ
สวยมากเลยเนาะ เก็บผักบุ้งมาแล้ว โอ้โหสวยมากเลย
เมื่อคืนคั่วไปแล้วแต่มัน
คั่วอีกเนาะป้าดเนี่ยค่ะผัก
เป็นไง
สวยมากเลย
เนาะ
จะทำอะไรกินเนาะนี่
ล้างแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
ดูผักบุ้งนั้นไงมันขึ้นตรงนั้นไงมัน
ใช่มันอ่อนมากเลยเนาะ
เขาบอกเก็บผักบุ้งให้เก็บตอนเช้า
โอ้โห
มันจะอ่อน ถ้าเก็บสายแล้วยอดดำ
นี่นะคะ ตอนเช้าเนาะได้วิธีอีกนะคะป้าไทยบ้านนี่นะคะ ยอดบวบแล้วก็ผักบุ้งนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณป้าสมานสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณย่าวันนี้มีอะไรกินคะป้าแถวบ้านก็วันนี้เราเก็บผักเข้าครัวนะคะปีเนาะ
สวยสวย เรามา นึ่งข้าวก่อน
เดี๋ยวใช้ได้1 ชั่วโมงเดี๋ยวป้าที่บ้านก็จะลงไลน์นะตอนนี้ได้
ข้าวครัว ลง
53 นาทีแล้วนะคะ
อันนี้ เราเปิดตรงนี้ก่อนหรือว่าไม่ได้เปิด
เราไม่ต้องเปิดตรงนี้เราปิดเปิดอยู่แล้ว ไปถึงนี่นึ่งข้าวเหรอ
นึ่งข้าวก่อนโอเค ข้าวใช้อันนี้ได้บ่
ไหน นี่แหละปืนนี้แหละ เราด้วย ยังไม่เหมือนเลย แล้วเขาอยู่ กินไปคั่วไปอิ่มเลย
กินไปด้วย ไปแล้วก็กินไป แล้วก็ ไป
ร้อนด้วยผักเสือกอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณบรรจงสวัสดีค่ะ คุณป้าจี๊ดสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อ่ะเดี๋ยว55 นาทีแล้ว นอนนะคะ แปลงร่างก่อน เราจะคั่วถั่วไป ทาน เราคั่วตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยแต่เรา คั่วเสร็จเนี่ยมันดึก เออ
คั่วทั่วคั่วทั่ว
โอ้ยบาดร่วงหมดแล้ว
เราจะทำอะไร
ปูยังเหลือตรงนี้
ไม่ได้ดูเพราะว่าเมื่อคืนนี้
มืดมากิน
บ่าวมืด มาทีหลัง
มันทำให้ คว่ำเลย
มาทีหลังเราก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดูนะคะ มัน
ถ้ามีปูสดมันตำพริกได้ไหม
ตำได้
ไม่มีปูหมด
แต่เขาไม่ชอบกินสด เขากินแบบสุก ไม่เห็นได้ปู
มีหมดแล้วยาก
เขาคงจะอันเนาะเก็บ โอ้
ยิ่งกวาด
เสียง
ยิ่งร่วง
เสียงกา ป้าไทยบ้านก็คั่ว ยังบ่เสร็จยังบ่กรอบเนาะเพราะว่ามันเหนียว เดี๋ยววันนี้เราก็จะเตรียมของขึ้นรถบ่าวบ้านนาเนาะ ไหนล่ะที่กวาดที่รองโอ้ อันนี้เต็มแล้ว
ต้องลากไปแล้วเจ้
ชวนแอนไป เอาไปไว้ข้างนอกบ่
ค่ะ คุณเจเจสวัสดีค่ะคุณคิดบวกสวัสดีค่ะคุณสุนีสวัสดีค่ะ
มันจะเต็มแล้ว เราก็ต้องเอาไป
มา นี่ไง เนี่ยเราเอาอกมันมาทำได้ไหมย่าไอ้ได้ไหมมันดี
ได้ถ้ามันมีอก
นี่ไงมีอกนี่ไงเราฉีกก็มาทำได้
ได้ถ้ามันมี
เอาพริกเขียวเนาะ
เอาพริกเขียวแหละ
พริกเขียวมี นี่ไงเราเอามาแปลงรูปทำน้ำพริกได้ นะคะที่เรารู้แล้วเราจะทำน้ำพริกอะไร ผักก็มีเยอะนะคะที่ พี่จ๋าเดี๋ยว เราจะแปลงรูปเลย
เอาไปพร้อม เอาไปกะละมังเลยบ่
ลากเลยเรา เดี๋ยวจะไปมันขาด
ได้
ได้
มาแล้วก็
นี่นะคะเราจะ เอาปูนี่แหละตำน้ำพริก ถ้าตำปูอย่างเงี้ย ถ้าเปรี้ยวนะเราใส่มะขามนะมะขามฝักอ่อนนะ อย่างทินเคยกินไหม มะขามอ่อนเนาะ
เราไม่มีไม้กวาด กวาดพื้น
ข้างนอกอ่ะมีไหม มีไหม
ไม่มีโอ้ นี่
ด้านนอกไหมข้างนอกก็เปิดได้ยังไงด้ามไม่กวาด
กับข้าว จ้า ตำ ป่นปู ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้ผีลงไลฟ์แล้วเหรอ